พรีเมียร์ลีกอังกฤษในคืนนี้ครับก็มีแข่งขันกันเจ็ดคู่นะฮะอ่าก็คือหกโมงครึ่ง สามทุ่ม ห้าทุ่มครึ่งแล้วก็ตีสองโอ้โหดูกันเป็นหนังกลางแปลงกันไปเลย <laughs> เปิดหัวกันที่คู่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอหงแดงลิเวอร์พูลขุนค้อนเตะในบ้านนะฮะลอนดอนสเตเดียมส่วนลิเวอร์พูลฮะอยู่ในช่วงที่ขาดความมั่นใจนะแพ้ง่ายนะฮะเพราะนั้นเนี่ยการที่จะให้หงแดงบุกไปชนะเวสต์แฮมสองประตูนั่นหมายว่ายากนะเต็มที่คงชนะประตูเดียวนะฮะแล้วน่าจะยิงได้ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนั่นหมายให้ลูกน้องของเจอร์เก้นคล็อปบุกชนะที่สกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับฟูลแลมกับคริสตัลพาเลสคู่สามทุ่มอันนี้เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ฟูลแลมนี่ลอยตัวไปแล้วนะฮะก็ดูเหมือนจะไม่เน้นสักเท่าไหร่แล้วมั้งสี่นัดหลังนี่แพ้ไปสามเลยขณะที่พาเลสนี่ยังฮอตเลยนะฮะพวกเขาบุกชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ หนึ่งศูนย์ มายิงเวสต์แฮมในบ้านตัวเอง ห้าสอง ล่าสุดยิงนิวคาสเซิล สองศูนย์ โอ้โหเจอทีมแข็งๆชนะหมดเลยเนี่ยพอได้โอลิเซ่กลับมานะฮะทำให้มาเตต้าและเอเซ่เล่นง่าย ก็นั่นหมายให้พาเลสไม่แพ้นะฮะยันอยู่เป็นอย่างน้อยฮะที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแมนยูกับเบอร์ลี่นะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูเป็นยังไงเรารู้กันดีอยู่นะฮะการที่จะให้ยิงเบอร์ลี่ขาดลอยสองลูกนั่นแปลว่ายากนะแล้วเบอร์ลี่นี่เจ็ดนัดหลังนี่แพ้แค่นัดเดียวครับไม่แพ้ถึงหกนัดก็เต็มที่นะฮะก็สเต็ปเดิมคงจะชนะแบบคือจับนะฮะสองประตูต่อหนึ่งนิวคาสเซิลกับเชฟยูฮะนิวคาสเซิลนี่มีเกมในเซนต์เจมส์ปาร์คที่ ดุดันนะฮะพวกเขายิงสี่สิบกว่าประตูเลยในสิบเจ็ดนัดที่เล่นในบ้านเฉลี่ยนัดหนึ่งนี่ยิง สองจุดห้าสาม ประตูนะครับเพราะฉะนั้นน้าแมวเชื่อว่ากับเชฟยูอย่างน้อยๆสามประตูต้องมีน้าแมวใจดีนะฮะให้นิวคาสเซิลชนะ สี่ศูนย์ นัดนี้ฮะอีซักกอร์ดอนหวานเจี๊ยบนะฮะวิลสันนี่ก็หายเจ็บมาแล้วด้วยนะฮะสบายเลยทะลุอ่ะวูฟกับลูตันนะอีกคู่หนึ่งในรอบสามทุ่มวูฟนี่ไม่ชนะใครมาเจ็ดนัดในทุกรายการน่าจะได้เวลาละเพราะว่าลูตันนี่โอ้โหหลังรั่วนะฮะสองนัดโดนไปสิบลูกโดนลิเวอร์พูลห้าลูกเบรนท์ฟอร์ดห้าลูกอันนั้นแมวเชื่อว่าลูตันน่าจะเสร็จที่โมลินิวส์กราวคู่ห้าทุ่มครึ่งครับเอเวอร์ตันกับเบรนท์ฟอร์ดเอเวอร์ตันนี่พอชนะลิเวอร์พูลได้นี่โอ้โหสบายเลยสี่นัดหลังชนะไปสามนะอยู่เหนือโซนตกชั้นเยอะเลยนะฮะถึงแปดคะแนนก็ถือว่าเกือบจะลอยตัวละส่วนเบรนท์ฟอร์ดก็อยู่ในช่วงที่เล่นได้ดีไม่แพ้ใครมาห้านะเพราะฉะนั้นดูแล้วน่าทรงนี้น่าจะกินกันยากนะนั่นหมายให้จบที่ หนึ่งหนึ่ง แล้วคู่ดึกฮะแอสตันวิลล่ากับเชลซีที่วิลล่าพาร์คตีสองวิลล่านำสเปอร์หกแต้มแม้ว่าจะแข่งมากกว่าสองนัดแต่ว่าก็ได้เปรียบบานเลยนะฮะนี่ทะลึ่งชนะเชลซีนี่ทิ้งเก้าแต้มเลยน้องไก่น้าแมวคงไม่ได้ที่สี่แล้วนะฮะขณะที่เชลซีโอ้โหวันแพ้อาร์เซนอลนี่ไม่ไม่ไหวจริงๆนะฮะเจอวัตกินกับเพื่อนๆน้าแมวว่าน่าจะเสร็จนะแต่ก็คงจะยิงกันสนุกเพราะเชลซีก็เป็นทีมที่พร้อมได้พร้อมโดดน้าแมวให้แอสตันวิลล่าชนะเชลซีนะครับสามประตูต่อสองก็ตามนี้นะเวสต์แฮมจะแพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งสอง ฟูลแลมจะเสมอพาเลซ หนึ่งหนึ่ง แมนยูจะชนะเบอร์ลี่สองประตูต่อหนึ่งฮะนิวจะยิงเชฟยู สี่ประตูต่อศูนย์วูฟจะชนะลูตัน สองหนึ่งฮะเอเวอร์ตันกับเบรนท์ฟอร์ดจะจบที่ หนึ่งหนึ่ง และคู่ดึกแอสตันวิลล่าจะชนะเชลซี สามประตูต่อสองครับทัศนะเจ็ดคู่ในวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษช่วงโค้งสุดท้ายของน้าแมวนะฮะซึ่งในเรื่องของแชมป์นะน้าแมวเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นแชมป์นะเดี๋ยวอาร์เซนอลก็คงจะเข้าปัญหาเดิมนะในช่วงสี่นัดสุดท้ายคือกองหน้าตัวเป้าแล้วตอนนี้แมนซิตี้ใครก็ฉุดมาอยู่อันดับสี่น้าแมวเลือกวิลล่านะฮะที่สองเนี่ยเป็นอาร์เซนอลที่สามลิเวอร์พูลนะฮะทีมที่จะตกชั้นเชฟดูวันนี้ถ้าแพ้ก็ตกเลยนะฮะลูตันสองนัดโดนไปสิบลูกก็ไม่น่าจะรอดและระหว่างเบอร์ลี่กับฟอเรสต์แมวเลือกว่าเบอร์ลี่จะอยู่รอดนะฮะเพราะว่านัดสุดท้ายเตะที่เทิร์ฟมัวร์จะเป็นเกมตัดสินนะส่วนดาวซันโวนะแมวขอกกั้นใจชี้ไปที่โคพาเมอร์แล้วกันนะฮะระยะหลังๆยังดูยิงได้สม่ำเสมอกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วตอนนี้ฮาแลนด์เจ็บนะฮะพาเมอร์น่าจะกลับมาก่อนนะวันนี้ก็น่าจะกลับมาแล้วล่ะน้าแมวเชื่อว่าประตูเดียวเนี่ยโอ้โหมีค่ามากนะฮะน้าแมวเลือกโคพาเมอร์เป็นดาวซันโวก็ตามนี้เลยนะเดี๋ยวรอลุ้นกันฮะในช่วงโค้งสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกครับ